สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT กับดิฉันการพิชาแสนเสาค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจัดงานวันวิทยุกระจายเสียงไทย เนื่องในโอกาสครบรอบ 85 ปีค่ะ ดร.จรุณชัยสอนรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ร่วมประกอบพิธีสักการะพระพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิตเนื่องในโอกาสครบรอบ 85 ปี วันวิทยุกระจายเสียงไทย 25 กุมภาพันธ์ 2558 เพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาแห่งกิจการวิทยุกระจายเสียงไทย เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2473 มีการถ่ายทอดกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ในงานพระราชพิธีฉัตรมงคล จากพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง และออกอากาศที่สถานีวิทยุกรุงเทพภายในพระราชวังพญาไทเป็นการออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียงครั้งแรกของไทย นับเป็นการเริ่มต้นกิจการกระจายเสียงในประเทศไทยด้วยค่ะ นายกรัฐมนตรีสั่งการกรุงเทพมหานครจัดเดินเรือในคลองผดุงกรุงเกษม ขณะที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคาดว่ามีผู้เข้าชมตลอดงาน 350,000 คนค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสั่งการให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจัดเส้นทางสัญจรเดินเรือในคลองผดุงกรุงเกษมโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมั่นใจว่าสามารถทำได้ไม่มีปัญหาแต่ต้องทำความเข้าใจว่าในช่วงฤดูฝนต้องใช้คลองเพื่อการบริหารจัดการน้ำป้องกันน้ำท่วมเรื่องความปลอดภัยของประชาชนต้องมาก่อนดังนั้นหากจะจัดเดินเรือกรุงเทพมหานครจะนำร่องก่อนและส่งมอบให้เอกชนดำเนินการ สำหรับตลาดน้ำคลองผดุงกรุงเกษมจะปิดทำการ 1 มีนาคมนี้ตามกำหนดก่อนจะเปลี่ยนเป็นตลาดสินค้าชนิดอื่นตามดำริของนายกรัฐมนตรีในวันที่ 10 มีนาคม โดยตลอดช่วงเวลาของการจัดตลาดน้ำคลองผดุงกรุงเกษมคาดว่าจะมียอดผู้เข้าชมตลอดงาน 350,000 คนและยอดจำหน่าย 10,000 บาทต่อรายต่อวันค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะโคลอมเบียยึดโคเคนน้ำหนักกว่า 3 ตันได้จากแก๊งค้ายาเสพติดซึ่งมีมูลค่าซื้อขายระหว่างประเทศมูลค่ามหาศาลค่ะ ตำรวจโคลอมเบียสามารถยึดโคเคนจำนวน 3,300 กิโลกรัมซึ่ง 3,160 กิโลกรัมเตรียมพร้อมส่งออกต่างประเทศโดยโคเคนเหล่านี้อยู่ในโรงงานกลางป่าลึกของแก๊งค้ายาเสพติดลอสอูซูกาในรัฐโชโกและมูลค่าซื้อขายในตลาดระหว่างประเทศกว่า 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 2,560 ล้านดอลลาร์นับเป็นความสำเร็จในการบุกทลายโรงงานผลิตและยึดยาเสพติด จำนวนมากได้เป็นครั้งที่2ในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนเพิ่งยึดโคเคนน้ำหนัก 3 ตันได้ซึ่งซ่อนอยู่ในถุงปุ๋ยเตรียมส่งออกไปเม็กซิโก สหประชาชาติระบุว่าโคลอมเบียเป็นชาติที่มีการลักลอบผลิตโคเคนรายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกโดยมีการลักลอบผลิตราวปีละ 300 ตันและตลาดค้ายาเสพติดในกำมือของกลุ่มกบฏมาร์กซิสรวมทั้งขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่และรายย่อยค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะรับชมข่าวได้อีกครั้งในเวลา 11 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
เอ้ยเมาแล้วขับไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ